ไปเล่นสนามเด็กเล่น
โอ้ย นี่อาหารเช้าของคุณเหรอไง โอ้ยนี่มันไอติมอะไรของคุณ
ไปเล่นสนามเด็กเล่นกันกินไอติมเลย
คุณกินไอติมอะไรบอกฉันสิ
บาหมึก น้องจ๊ะเอ๋ชิ
เจ๊
อะไรมันตกใจอ่ะ
ทำไมไม่ตกใจล่ะ
ฉันกินไอติมอยู่มันตกใจอะไร
โอ้โห ไอติมของคุณนี่มันสีสวยจริงๆเลย เห็นแล้วฉันอยากกินบ้างจังเลย ขอให้ฉันกินบ้างได้ไหมคะ
อร่อย
ขอหนึ่งกินบ้างได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
เอ้า ก็หนูบอกว่า ให้เอาไอติมปลาหมึกแท่งเดียวแล้วสักพักหนึ่งหนูก็มาบอกลาอีก
โอ้ยแท่งเดียวก็เลยอดเลยใช่ไหม ได้สำหรับ หลานคนเดียว
ของลุงก็ต้องเป็นช็อกโกแลตสิ
อ๋อของลุงต้องเป็นช็อกโกแลตนี่มันสำหรับของหลานโอ้ฉันนี่ อดเลย เสียดายจัง อดกินไอติมปลามุดเลย
อ้าว เจอเลยเพื่อนเพื่อนมา
มีเพื่อนเนี่ยเหรอคุณ ชื่อสนามเด็กเล่นเหรอครับ
รีบกินให้หมดดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนมันแย่ง
อ้าว